โอเคทุกคนวันนี้ผมมีไมโครโฟนนะครับทาง Deity นะครับวันนี้ขอบคุณด้วย Deity Microphone Asia เนี่ยส่งตัวไมโครโฟนอันนี้มานะครับเป็นไมโครโฟนรุ่นเล็กอันใหม่เพิ่งเปิดตัวเลย ผมจะใช้งานมาพักนึงแล้ว ชื่อรุ่นว่าตัว Deity เอ่อ V-Mic D four mini นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมเคยได้มาของตัว Deity เนี่ยจะเป็นตัว Deity D four Duo ที่เป็นไมค์หน้าหลังแบบนี้แต่คือตัวของ Deity Mini เนี่ย D four Duo D four mini ตัวเนี้ยมันจะเป็นไมค์แบบทางเดียวนะครับซึ่งถ้าใครที่เป็นคนที่ทำวิดีโอ แล้วแบบกำลังจะซื้อกล้องใหม่แล้วแบบเริ่มต้นทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วกำลังมองหาไมค์ shotgun ตัวเล็กๆคุณภาพดีเนี่ยอันนี้คุ้มมากนะผมได้ใช้งานมาแล้วแล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไมค์ผมว่าไมค์เนี่ยทุกคนพอเป็นไมค์ลักษณะเนี้ยทุกคนพอจะนึกได้ครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับสิ่งที่เขาดีก็คือเขาเตรียมตัวสายเนี่ยมาให้สองแบบเลยแบบแรกนะครับก็คือสายที่ใช้ต่อกับกล้องทั่วไปครับเราจะสังเกตได้ว่าตรงปลายสายเนี่ยที่เป็นหัวแจ็คเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบสองขีดทั้งสองด้านนะครับตรงนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากก็คือเขาให้ตัวสายที่ใช้ต่อกับโทรศัพท์มือถือมาด้วยนะครับซึ่งสายต่อกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยตามปกติโอ้ตั้งแต่ผมซื้อไมโครโฟนมานะไมโครโฟนต่อกล้องเนี่ยผมเพิ่งเห็นรุ่นเนี้ยแถมตัวสายที่ใช้ต่อกับโทรศัพท์มือถือมาด้วยนะครับซึ่งตามปกติเนี่ยก่อนหน้านี้โหนานมากแล้วผมต้องซื้อสายแบบเนี้ยเออก็คือเส้นหนึ่งสี่ห้าร้อยบาทนะไม่ถูกนะตรงนี้อันนี้เขาให้มาให้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่าเออหัวที่เป็นปลายที่ต่อกับด้านตรงโทรศัพท์มือถือมันจะเป็นแบบสามขีดนะครับตรงนี้แล้วก็อีกสายนึงเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวแบบสองขีดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ต่อกับตัวของโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งสองสายแล้วตรงนี้แบบ happy มากนะครับตรงนี้แล้วก็ตัวของวัสดุของตัวไมโครโฟนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับตรงนี้เออมันก็จะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะผมว่าโอเคนะเขาทำตัว build quality มาดีนะครับตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นโลหะ เออเนี่ยเออดูแข็งแรงดีนะครับแล้วก็มีตัวของเอ่อตัวการลดความสั่นไหวเวลาที่เราใช้งานนะครับตรงนี้ก็หน้าตาแบบปกติทั่วไปนะครับสิ่งที่เขาดีเนี่ยก็คือเนี่ยแหละไอตัวหัวใจสำคัญก็คือตัวสายไมโครโฟนเนี่ยเดี๋ยวผมลอง set up ให้ดูครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าคนที่ทำคอนเทนต์อยู่แล้วเนี่ยอันนี้นึกออกอยู่แล้วนะครับอันนี้เอามาทำให้ดูนะครับช่วงนี้ออกไปทำคอนเทนต์ข้างนอกก็ไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ได้แบบ fully ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการทดสอบนะตรงนี้ผม set up ให้ดูว่าออกมาแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับอ่าอันนี้ผมต่อกับโทรศัพท์มือถือ อ่าเบื้องต้นก็คือเป็นแบบนี้อ่าแล้วเราก็ต่อสายเข้าไปเลยจ้าสายด้านที่เป็นตัวสามขีดนะต่อเข้ากับตัวอ่าถ้าเป็น iPhone ก็คือใช้ตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ Lightning to สามจุดห้า ก่อน แล้วก็ต่อเข้า iPhone ปั๊บ อีกด้านหนึ่งต่อเข้าไมโครโฟนอ่าไมโครโฟนเราก็หมุนมาครับ แล้วก็ต่อช่องตรงเนี้ยมันจะมี สอง ช่องก็คือเป็นช่อง input output นะครับ แล้วก็ต่อช่องที่เป็น output ด้านท้ายสุดของตัวไมโครโฟนตรงนี้ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ อืม เป็นไงครับ ตอนใช้จริงเนี่ยก็คือถ้าออกไปนอกสถานที่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ตัวของ windshield ตัวนี้นะครับ ก็ไว้กันลมเวลาแบบเราเดินเนี่ยมันก็จะมีเสียงลมเข้าไปในไมโครโฟนนะตรงนี้เนี่ยก็ช่วยกรองเสียงไม่ให้ตัวเสียงลมเนี่ยมันเข้าไปมากเกินนะครับ ชุด setup ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็จะประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นใช้กับตัวกล้องอืมถ้าใช้กับตัวกล้องเนี่ยเดี๋ยวผม setup กับชุดเล็กของผมให้ดูนะครับ ก็คือตัวของ แซด วี วัน เนี่ยว่ามันออกมาเป็นแบบไหนนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายก่อน พอเป็นตัวกล้องเนี่ยแล้วเราสายที่เป็นตัวด้านที่เป็นตัวหัวแบบสีดำสองขีดทั้งสองด้านเนี่ยมาใช้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ต่อเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็ง่ายหน่อย ตัวของกล้องอ่ามันก็จะมีตัวที่วางมาอยู่แล้วตรงนี้ก็ต่อเข้าไปได้เลย เวบ เท่านี้ครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต่อไมโครโฟนเข้าไปได้เลยครับปึ๊บ เท่านี้พร้อมใช้งานแล้วครับ พอใช้งานก็เปิดกล้องอ่าเต็มที่เลยครับ แค่นี้ครับ ชุด setup แซด วี วัน กับตัวไมโครโฟน Deity D โฟร์ mini อ่าตรงนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยสำหรับคนที่เคยดูผมนะครับ ที่ทำรีวิวตัวของ Deity D โฟร์ Duo เนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวของ Duo เนี่ยมันจะรับเสียงได้ สอง ทาง ก็คือด้านนี้กับด้านนี้สำหรับตัวของ Deity D โฟร์ Duo ซึ่งเราสามารถที่จะสวิตช์เปลี่ยนให้รับเสียงจากทางด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้ หรือทางรับเสียงเป็น สอง ทาง ส่วนถ้าเป็นตัวมินิเนี่ยมันจะรับเสียงทางด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งราคามันก็ลงมาเยอะพอสมควรตรงนี้เนี่ยใครสนใจก็ลองดูกันได้ เดี๋ยวผมเอาไปทดลองให้ดูกับตัวของ Deity D โฟร์ mini ตัวนี้นะฮะกับตัวของ แซด วี วัน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเสียงมันออกมาเนี่ยตอนที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงว่ากันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมลองตัวของ iPhone สิบสอง Pro นะนี่ผมออกมาลองให้ดูนะครับว่าตอนที่ยังไม่ต่อไมโครโฟนเนี่ยเสียงที่ได้ยินจากตัวไมโครโฟน ของ iPhone สิบสอง Pro เนี่ยเป็นยังไงครับตอนนี้ไม่ได้ต่อไมโครโฟนตัวนี้นะเอ่ออันนี้เสียงที่ได้ยินเนี่ย ก็เป็นเสียงจากตัวของไมโครโฟนในตัวเครื่องเลยเออซึ่งผมอยู่ริมถนนเออลองดูเวลาที่ใช้อ่ะถ้าใช้แบบ iPhone สิบสอง Pro หรือแบบ iPhone สิบเอ็ด อะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยถ้าในที่ทั่วๆไปสถานที่แบบเงียบๆหน่อยอ่ะเออมันทำได้ดีโอเคนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมออกมาลองให้ดูว่าในสถานการณ์จริงเวลาถ้าคุณใช้งานอยู่ข้างนอกอ่ะ เออไมโครโฟนของตัว iPhone สิบสอง Pro อ่ะมันทำได้แค่ไหนนะครับก็ลองดูเดี๋ยวผมลองต่อไมโครโฟนให้ดูนะครับว่าแตกต่างกันไงบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใช้ตัวไมโครโฟน Deity อ่า D โฟร์ mini ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับตัวของ iPhone สิบสอง Pro เป็นที่เรียบร้อยนะครับลองดูเรื่องเสียงอ่าว่า เอาแตกต่างกันเมื่อกี้ไหมนะที่ใช้ตัวไมโครโฟนในตัวเครื่อง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวกล้อง แซด วี วัน ให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่า แซด วี วัน อ่ะเวลาที่ใช้ไมโครโฟนเนี่ยโอเคว่าตัวเนี้ยมันก็ดีแหละแต่เดี๋ยวทำให้ดูว่าเวลาที่เรามีไมโครโฟนที่มันดีขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยเออมันแตกต่างหรือมันช่วยอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใช้ตัวของ แซด วี วัน นะครับก็อันนี้ใช้ เสียงที่ได้ยินเนี่ยก็คือมาจากไมโครโฟนบนตัวกล้องอของตัว แซด วี วัน นะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยตัวของ แซด วี วัน รวมถึงตัวใหม่ด้วยเนี่ยตัวของ แซด วี อี สิบ เออชื่อยังไม่คุ้นเลยตัวใหม่นะเออถือว่าเป็นไมโครโฟนบนตัวกล้องที่ดีที่สุดเท่าที่มีในตลาดตอนนี้นะครับซึ่งเออผมเคยพูดถึงตัวไมโครโฟนของตัว แซด วี วัน อ่ะไปหลายครั้งแล้วว่าถ้าหยิบมาใช้ด่วนๆอ่ะบางทีผมก็ไม่ได้ต่อไมค์หรอกแต่อันนี้มาทำให้ดูว่าเวลาที่เราต่อไมค์กับไม่ต่อไมค์มันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับคนที่สนใจหรือว่ามีตัวของ แซด วี วัน อยู่แล้วหรือมีกล้องไหนก็ตามหรือแบบมีกล้องมือถือหรือแบบ จะซื้อตัวของ แซด วี อี สิบ เออลองดูนะครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันน่าจะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองต่อไมโครโฟน ตัวของ Deity D4 mini ตัวนี้ให้ดูว่ามันแตกต่างไงเวลาที่เราต่อไมค์เข้าไปแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนเสียงที่ได้ยินอยู่ตรงนี้นะครับมาจากตัวไมโครโฟนของ Deity D4 mini ตัวนี้นะครับต่ออยู่บนตัวกล้อง แซด วี วัน ซึ่งก็อยู่ที่เดิมอยู่ริมถนนนะครับตรงนี้ลองดูเรื่องการรับเสียงของตัวไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเอาว่ามันโอเคไหมนะครับสำหรับทุกคนที่กำลังมองหาไมโครโฟนที่ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับใช้ มีสายต่อกับตัวของกล้องมาให้มีสายต่อกับโทรศัพท์มือถือมาให้เลยนะครับซึ่งนอกจากการใช้งาน กับตัวกล้องกับตัวโทรศัพท์มือถือได้จริงๆผมเอาไปประยุกต์ใช้งานอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวแต่เดี๋ยวไปบอกอีกทีนึงอันนี้เอาให้ดูเรื่องเสียงก่อนว่าเวลาที่เราต่อไมโครโฟนเนี่ยบนตัวของกล้อง Sony แซด วี วัน เทียบกับเมื่อสักครู่เนี่ยที่ ไม่ได้ต่อไมโครโฟนเนี่ย เสียงที่ได้ยินอ่ะมันเป็นยังไงบ้างลองดูเปรียบเทียบกันดูนะครับ โยโย่ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องกลับไปที่ห้องนะแล้วเดี๋ยวไปว่ากันว่าเรื่องเสียงมันเป็นยังไงบ้างแป๊บนึงครับโอเคครับตอนนี้ก็กลับเข้ามาในห้องแล้วนะครับก็อย่างที่ทำให้ดูกันไปนะครับก็ทั้งบนโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็บนกล้องนะครับอ่ะตอนต่อไมค์ไม่ต่อไมค์ว่าเสียงแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าให้ผมพูดถึงเนี่ยอ่ะอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือกับตัวของโทรศัพท์มือถือซึ่งก็คือตัวของ iPhone สิบสอง Pro ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ไม่ต่อไมโครโฟนเนี่ยบนตัวของ iPhone สิบสอง Pro เนี่ยเสียงเราอ่ะก็ชัดอยู่แล้วตัวของ iPhone มันมีการดึงเสียงพูดตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ดีเพียงแต่ว่าเสียง background เนี่ยมันยังดังอยู่นะครับตรงนั้นถ้าลองสังเกตดูถ้าใครสังเกตไม่ทันเนี่ยลองย้อนกลับไปดูครับตอนที่เราต่อไมโครโฟนเนี่ยเราลองสังเกตเสียง background เนี่ยมันจะจางลงเวลาที่เราต่อไมโครโฟนเข้าไปเนี่ยเสียง background มันจางลงมันเหมือนแบบถูกกรองไปอ่าเรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ย มันทำได้โอเคแล้วก็เสียงพูดมันก็แบบ ถ้าถ้าเอาแค่เสียงพูดอะผมรู้สึกว่าใกล้เคียงกันระหว่างต่อไมค์ไม่ต่อไมค์บนตัวของ iPhone สิบสอง Pro อันนี้พูดแบบแฟร์ๆเลยอาจจะแบบรู้สึกนิดหน่อยว่าแบบตอนต่อไมค์ก็ดีขึ้นดูเนื้อเสียงโอเคขึ้นแต่คือสิ่งสำคัญที่มันดีขึ้นชัดเจนน่ะก็คือตัวของเสียง background อะที่มันจางออกไปมากกว่าตอนที่ยังไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะครับส่วนตอนที่ใช้คู่กับตัวของ แซด วี วัน ตัวนี้อันนี้ก็เห็นชัดนะครับตอนที่โอเคว่าตัวของไมโครโฟนบนตัวกล้องของ แซด วี วัน อันนี้อย่างที่ผมบอกมาเรื่อยๆเนี่ยว่าเออมันดีอยู่แล้วบางจังหวะผมหยิบมาก็อย่างที่ทำไปดูผมไม่ได้ใช้ไมโครโฟนด้วยซ้ำในบางจังหวะที่รีบๆอย่างเงี้ยแต่คือพอเราต่อไมค์เข้าไปเนี่ยเทียบกันดูระหว่างตอนที่ต่อไมโครโฟนกับไม่ต่อไมโครโฟนน่ะเนื้อเสียงที่เราพูดออกไปเนี่ยอันเนี้ยเสียงตอนที่เราต่อไมโครโฟนเนี่ยเราได้ยินชัดเจนกว่าเนื้อเสียงใหญ่กว่าแล้วก็เหมือนแบบมันรับเสียงโดยตรงมาตรงนี้เลยมันจะแบบไม่ได้กระจายกระจายเหมือนกับตัวของไมโครโฟนบนตัวกล้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับซึ่งนอกจากที่ผมใช้ทั่วๆไปแล้วเนี่ยแล้วก็ถ้าทุกคนคิดว่าเฮ้ยมันก็เอาไปสลับเอ้ยอันเนี้ยอ่ะแจ๋วแล้วเนาะสลับอ่ะมีสายมาให้ครบสลับใช้กับตัวของโทรศัพท์มือถือได้สลับใช้กับตัวของกล้องได้ตรงนั้นสิ่งที่ผมใช้เพิ่มเติมอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามันใช้ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เขามีสายให้ครบเนี่ยผมก็เลยเอาสายที่ใช้ต่อกับตัวของโทรศัพท์มือถือที่มันเป็นอีกด้านหนึ่งแบบสามขีดสีดำแบบนี้ผมเอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์ทำเป็นไมโครโฟนแบบ voice over ด้วยด้วยความที่เฮ้ยถ้าแถมสายมาเงี้ยผมลองครบเลยว่าแบบเฮ้ยมันโอเคไหมนะครับซึ่งเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับมาจากไมโครโฟน Deity D4 mini ที่ต่อกับ iMac ที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็บันทึกเสียงนะครับอยู่ในโปรแกรมตัดต่อ Final Cut นะครับลองดูเรื่องเสียงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคเพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไมโครโฟนที่เน้นเอามาต่อกับกล้องพวกนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำได้โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาครับสิ่งที่มันสู้ไมโครโฟนเฉพาะทางไม่ได้เวลาที่เอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์ลักษณะนี้ก็คือเรื่องเนื้อเสียงมันจะแหบๆกว่าเนื้อเสียงมันจะแห้งกว่ามันจะไม่เหมือนไมโครโฟนเฉพาะที่แบบเนื้อเสียงจะหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะครับแต่คือโดยรวมเนี่ยในราคาแบบพันกว่าบาทเนี่ยผมว่าโอเคมากๆแล้วที่แบบมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้หมดเลยต่อกับกล้องต่อกับโทรศัพท์มือถือเอาไปประยุกต์ต่อเป็นไมโครโฟนตอนที่แบบลงเสียงในคอมพิวเตอร์ได้อีกตรงนี้โอเคถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีมากนะครับใครที่กำลังมองหา ตัวของไมโครโฟนราคาไม่แพงนะครับราคาพันกว่าบาทเนี่ยเราได้คุณสมบัติที่แบบครบถ้วนแบบนี้เนี่ยผมว่าตัวของ Deity D4 mini ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับซึ่งส่วนตัวผมเอาจริง ถ้านึกย้อนไปตอนที่เราเริ่มต้นทำวิดีโออ่ะผมก็ซื้อไอ้ไมโครโฟนอันเล็กๆอย่างนี้ก่อนแหละแล้วก็ขยับขยายมาจนปัจจุบันถ้านับตัวนี้ด้วยเนี่ยตอนนี้ผมมีไมโครโฟนอยู่โอ้เจ็ดแปดอันแล้วอ่ะแปดน่าจะแปดหรือเก้าอันด้วยซ้ำตรงนี้อันเนี้ยมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆครับผมเชื่อว่าการเริ่มต้นที่ดีแล้วเราสามารถใช้งานได้คุ้มค่าแล้วแบบสมมติเราเริ่มมีรายได้จากการทำวิดีโออะไรแบบเนี้ยหรือแบบเราอยากขยับขยายให้มันมีคุณสมบัติที่ดีขึ้นอาจตัดเสียง ต่างๆได้ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยขยับขยายแต่คือเริ่มต้นเนี่ยอยากให้เริ่มต้นกับตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาก่อนนะครับตรงนี้ก็ลองดูกันได้นะครับสำหรับตัวของ Deity D4 mini ตรงนี้สามารถซื้อซื้อได้ที่ร้านวีดังนะครับร้านดังเนี่ยเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ว่าร้านเขาสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับตรงนี้ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับผมตอนนี้กับตัว Deity D4 mini ตัวนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ